สวัสดีครับท่านสมาชิกกบข.ทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสในการที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับในการดำเนินการ การลงทุนนะครับที่ มีในปัจจุบันกบข.เองอย่างที่เราทราบกันนะครับเราเป็นสถาบันที่ดูแล สมาชิกนะครับแล้วก็เงินของสมาชิกในการลงทุนเพื่อให้สมาชิกมั่นใจได้ว่าในยามที่เกษียณเนี่ยสามารถที่จะเกษียณได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็มีเงินพอในยามที่จะเกษียณนะครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเราก็มีการดำเนินการในการลงทุน หลากหลายสินทรัพย์นะครับที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศซึ่งผลการดำเนินงานโดยทั่วไปของเราตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นผลงานที่ใช้ได้นะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในระยะเวลาไม่นานนี้เนี่ยก็จะมีกองทุนที่เปิดขึ้นใหม่นะครับก็เรียกกันว่าเป็นกองทุนวายุภักษ์1นะครับซึ่งเป็นกองทุนที่เปิดให้ ทั้งสถาบันนะครับแล้วก็บุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้นะครับ ทางกบข.เองนะครับก็มองเห็นว่าการลงทุนในกองทุนวายุภักษ์1นี้น่าสนใจนะครับเราเป็นผู้ลงทุนสถาบัน นะครับเราด้วยความตั้งใจหาผลตอบแทนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับการเปิดแผนทางเลือกในการลงทุนเพิ่มทางเลือกให้กับท่านสมาชิกในการที่จะเลือกที่จะลงทุนได้นะครับการเพิ่มแผนทางเลือกของเราในวันนี้นะครับเรามีการเพิ่มแผนกองทุนรวม วายุภักษ์เพิ่มเติมขึ้นเป็นแผนทางเลือกที่สมาชิกสามารถที่จะเลือกสับเปลี่ยนการลงทุนได้นะครับ ในส่วนของกองทุนรวมวายุภักษ์1นะครับเราก็จะเอาจำนวนของที่ได้รับการจัดสรรมา จัดสรรให้กับท่านสมาชิกตามสัดส่วนนะครับในการลงทุนตามแผนวายุภักษ์ ที่จะเปิดให้กับสมาชิกได้มีการแจ้งความจำนงสำหรับทางกบข.เองในแผนที่เราเปิดแผนนี้มีนโยบายการลงทุนหลักนะครับก็คือการไป ลงทุนในกองทุนวายุภักษ์1ซึ่งในส่วนของผลตอบแทนก็จะมีการกำหนดเอาไว้ตามหนังสือชี้ชวนของทางกองทุนวายุภักษ์1ได้กำหนดเอาไว้แล้วในขณะที่เราได้รับผลตอบแทนนะครับเงินปันผลเหล่านั้นเราก็จะเอาไปลงทุน นะครับโดยการไปลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นหรือเทียบเท่านะครับพอเราได้รับผลตอบแทนจากดอกผลที่เราไปลงทุนต่อเนี่ยเราก็เอามารวมกับเงินต้นที่มีอยู่ในแผนที่เรียกว่าเป็นกองทุนวายุภักษ์นะครับทำอย่างนี้ทุกปีนะครับจนกระทั่งครบกำหนด นอกจากนี้เนี่ยในประเด็นที่สำคัญก็คือว่า กองทุนหรือว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผนที่มีกำหนดการเปิดแล้วก็การปิดอย่างชัดเจน หมายความว่าท่านสมาชิกต้องแจ้งความจำนงภายในวันที่ 27 กันยายน 17 นาฬิกา แล้วก็แผนนี้เนี่ยก็จะอยู่กับเราไป 10 ปีท่านสมาชิกเองไม่สามารถที่จะสับเปลี่ยน แผนนี้เนี่ยไปแผนอื่นได้ในระยะเวลา 10 ปีนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเบิกเงินของท่านสมาชิกในการออมแต่ละเดือนเข้ามาใหม่ อันนี้ไม่ได้เข้ามาที่แผนนี้นะครับ ก็คือจะเข้าไปอยู่ในแผนที่ท่านสมาชิกได้เลือกเอาไว้ ในวันที่ครบอายุเงินที่ได้รับก็คือเงินที่เราลงทุนในตอนต้นนะครับ บวกด้วยผลตอบแทน บวกด้วยดอกผลของผลตอบแทนนะครับ ก็จะนำมาเข้าไปสู่แผนที่ท่านมีอยู่ใน ปัจจุบันณเวลานั้นนะครับ แล้วก็เข้าตามสัดส่วน ถ้าเกิดท่านมีแผนเดียวนะครับ ถ้าเลือกเอาไว้แผนเดียว เงินทั้งหมดก็จะเข้าไปสู่แผนเดียวที่ท่านเลือกเอาไว้ หรือว่าถ้าบอกว่าท่านมีการเลือกมากกว่า 1 แผน เงินที่ครบกำหนดก็จะกระจายตามสัดส่วนนะครับ เข้าไปตามแผนที่ท่านเลือกเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมอยากจะให้ท่านสมาชิกเองทำความเข้าใจกับลักษณะของการลงทุนนะครับ ซึ่งทางกบข.เอง ก็มีเอกสาร ชี้แจงรายละเอียดให้กับท่านสมาชิกได้ศึกษา แล้วก็ถ้าหากท่านสนใจสามารถที่จะ แจ้งความจำนงได้ในระบบนะครับ ในทุกช่องทางที่เรามี ไม่ว่าจะเป็น GPF Application นะครับ Line @ หรือว่าทางเว็บไซต์ของทางกบข.นะครับ ขอบพระคุณสำหรับความสนใจในการเลือกที่จะลงทุน แล้วก็อยากฝากไว้ว่าการลงทุนทุกอย่างนะครับสำคัญที่สุดเราต้องเข้าใจ แล้วก็ตัดสินใจในการแบ่งเงินนะครับในการลงทุน เพราะว่าอนาคตอีก 3 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า หรือว่าจนเราเกษียณอายุเนี่ยความท้าทายทางด้านของเงินเฟ้อนะครับที่มีกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น จะไม่หายไปไหนจากเราแน่ๆนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ Freedom Living นะครับ ขอบคุณครับ